หนึ่งสองสามสี่ห้า กับผมพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะขออนุญาตมาถ่ายภาพนะครับอาจารย์มหาวิรัตวิรัตโนนะครับพร้อมด้วยญาติโยมญาติธรรมนะครับนี่ กำลังเห็นอย่างนี้ครับนี่
ต้มน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวครับ
ถวายก๋วยเตี๋ยวตอนเช้านี่บ่
อ่าตอนเพลครับ
ตอนเพี้ยนเตีย เด้อเพื่อต้อนรับนะครับญาติโยมญาติธรรมจากวัดพิษโสภารามและญาติโยมทุกทิศนะครับทุกสารทิศนะครับนี่
โยมแม่มาจากวัดพิษมาเตรียมรอ
เอ้า โยมแม่มาแต่วัดพิษบ่นี่ นะครับก๋วยเตี๋ยววัดพิษจะถวายวัดพิษนะครับนี่ <laughs> มานำกันจะคนวัดพิษ
เอ
สิมาอำคนที่เดินทางมาแต่เวลาใดละนี่ มาแต่ตีสาม นะครับเดินทางมาแต่ตีสามนะครับมาถึงตอน ตีสี่นี่บ่มาฮอดนี่ ตีห้าเนาะ นี่บ่ทีมงานมาแต่วัดพิษน้ำกัน ทีมงานวัดพิษโสภารามนะครับมาทำก๋วยเตี๋ยวถวายวัดพิษโสภารามนะครับนี่ <laughs> เด้อนะครับเป็นบุญพิเศษนะครับเดินทางมาตั้งแต่ตี สามโน้นนะครับบุกน้ำลุยไฟมาเลยนะครับนี่ โอ้ เด้อนะครับถ้าใจไม่รักจริงๆนะครับใจไม่มีศรัทธาจริงๆมาไม่ได้นะครับนี่ โยมเขาตั้งใจมาตั้งโรงทานนะครับนี่ พระอาจารย์มหาวิรัตนะครับมาดูแลตั้งแต่เช้าๆนะครับนี่ ดูแลความเรียบร้อยนะครับ
เอาปืนขึ้นซะก่อน เอาขึ้นทีละหน่อยซะก่อนแต่เดี๋ยวมันสิหนัก
เพิ่นเพิ่นว่าให้โยกขึ้นทีละหน่อยมันจะบ่หนักว่าซั่น <laughs> เด้อนะครับ
คิดว่าล่ะ
อันตุนตุนเครื่องอันนี้ไว้ก่อนบ่ นะครับจะบอกยังไงก็บอกไม่ถูกมันไม่เคยนะครับนี่ ต้มน้ำซุปก่อนเนาะ นึกว่าชงกาแฟไว้ก่อน <laughs> นะครับเจ้าของร้านกาแฟนะครับนี่วัดบ้านโกบอนะครับนี่ เด้อนะครับ คัดแต่คนแข็งแรงที่สุดนะครับจากคุ้มวัดพิโสภารามนะครับมาตั้งโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับรอรับสายทานศรัทธาจากญาติโยมนะครูบาอาจารย์นะครับทุกฝ่ายนะครับโดยเฉพาะที่เดินทาง
เขาความเมตตาแค่นะ
มาจากวัดพิษนะครับนี่
ยกไหวป่ะ
เดี๋ยวเพิ่นโอ้สองซะครับโอ้ยผม เจ็บเอวนะมาเลี้ยวเห็นนี่ครับนี่ อุ้ย อาจารย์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 
ว่าเราสบายซ้ำเนี่ยปกติเรานิ้วเดียวเนี่ย
บ่แม่นย่ำเถ่ามากผู้นี้มันสิมีผล นะครับรู้เลยนะครับเมื่อเคยเมื่อก่อนเคยยกของหนักมาก่อนนะครับ
แต่ว่ามีน้ำเรายกนิ้วเดียวเลย
โอ้ย บางครั้งก็อย่าเชื่อเด้อประโยคเก้านะครับประโยคเก้าอย่าเชื่อประโยคเก้าเด้อนะครับ เดี๋ยวอาจารย์มหาอำนวยนะครับนี่
วัดเกาบอเป็นบ่ล่ะ
เด้อ
ไถหนา
อาจารย์ห้องกรรมฐานนะครับแต่วันนี้มาดูแลโรงครัวนะครับนี่ มานำกันสี่คนที่เดินทางมานำกัน นะครับคัดแต่แม่ครัวฝีมือเอกจากวัดพิษโสภารามนะครับเตรียมมารอต้อนรับวัดพิษโสภารามเหมือนเดิมนะครับนี่ ว้านะครับเดินทางมาแต่ตีสามนู่นนะครับคงก่อนตีสามนิดๆอยู่นะครับ มามาจะขั้นรถบัสนี่ขั้นหนึ่งขั้นนี่บ่ มาขั้นเดียวติสาธุอนุโมทนานะครับ จะตามมาอีกสี่รถบัส นี่ครับมิน่านะครับโยมถึงมาเตรียม <laughs> ภัตตาหารไปรอนะครับ เด้อกลัวจะไม่นี่กันนะครับเพราะมาอีกสี่รถบัสนะครับทั้งคณะสงฆ์และญาติโยมจากคุ้มวัดพิโสภารามนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับพระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะครับผู้ได้รับมรดกธรรมนะครับจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่นะครับให้ดูแลวัดวาพระศาสนาวัดพิโสภารามต่อจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่นะครับ ญาติโยมก็เลยมาเตรียมนี่นะครับนี่เป็นห่วงนะครับ เด้อนะครับมาแต่ตีสามนู่นนะครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับนี่แม่ครัวฝีมือเอกนะครับนี่ <laughs> จากบ้านพลแพงนะครับ เสียเนียงแล้วนี่ มะละยัดไส้ มะละยัดไส้นะครับอันนี้เฮ็ดเนียงบานนี่ ผัดผัดอีหยัง โหระพา โหระพาไว้ผัดเผ็ดนะครับ ส่วนนี้แผนกน้ำปะนะนะครับพระอาจารย์มหาวิรัตนะครับเอา ลำไยคือเป็นน้ำสีนี่บานนี้ แล้วแล้วลำไยเตรียม นะครับลำไยเสร็จแล้วนะครับ นะครับ คนขาวแต่ว่าน้ำปะนะเป็นสีม่วงนะครับนี่ เผือกบนี่ น้ำเผือกนะครับตัวนั้นฟากไปมันยังบานนี้ น้ำเก๊กฮวยนะครับไว้ต้อนรับนะครับคณะสงฆ์และญาติโยมจากวัดพิษโสภารามยังมีอีกบ่บานนี้ มาชา <laughs> ชานมอยู่ด้านโน้นนะครับ ฝีมือการปรุงนะครับ อาจารย์มหาอภิชาตินะครับปรุงไปด้วยยิ้มไปด้วยนะครับจะได้อร่อยนะครับ <laughs> บ่ผ่านหน่อยเด้ออาจารย์กล้องกล้องบ่ผ่านครับ กล้องบ่ได้เรื่องอีหลีครับ นะครับไม่คอขาดก็บุญแล้วนะครับถ่ายภาพนะครับ <laughs> วันนี้เป็นบุญพิเศษเด้อของวัดบ้านเกาบอนะครับคณะสงฆ์และญาติโยมจากวัดพิโสภารามนะครับจะเดินทางมานะครับแผนกเล็มก้างเล็มกระดูกนะครับนี่ <laughs> นะครับเอาก้างออกนะครับนี่หมูหรือยังเลยเนี่ย
หมูจ้ะ
ซีเห็นยังเลยเนี่ย
เนื้อเปื่อยก็จะเอาไปลงหม้อ
นะครับจะไปลงหม้อนะครับส่วนกระดูกไปถวายพระนะครับ ว่า <laughs> นะกระดูกก็จะไปต้มมาซุปอีก นึกว่าจะทิ้งนะครับเนี่ยโอ้ย ขอตัวขออภัยนะครับ นึกว่าจะไปให้ปลานะครับ เดี๋ยวไม่รู้แผนกไหนแผนกไหนบ้างนะครับอยู่ด้วยกันนะครับนี่ นะครับพอมาด้านหลังนะครับนี่คนหน้าตาดีจะแอบอยู่ด้านหลังนี้นะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพเดี๋ยวเก็บคนละสองร้อยด้วยนี่ ใครไม่ยิ้มนี่ปรับห้าร้อยเลย นะครับ นะครับผักก็อ่อนคนก็อ่อนนะครับนี่ โอ้ย จะ
มีคนลาวคนไทยอยู่น้ำกันด้วย
ใส่ละคนเล่าวคนไทย นะครับอินพอร์ตมาแต่สวรรณเขตนู่นนะครับนี่ ไม่ให้กลับนะครับจะให้อยู่วัดบ้านเก่าบ่อตลอดไปเลยนะครับนี่ เด้อนะครับญาติโยมเขาตั้งอกตั้งใจนะครับมาปฏิบัติธรรมถวาย นะครับเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะครับว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงมาเลยนะครับจากสวรรณเขตนู่นนะครับนี่ ฝนตกบ่ละทั้งบ้าน น้ำบ่ท่วมตัว ไปเยี่ยมบ้านแต่ถามโยมพอเลยโอ้ยมีแต่แห้งว่าซั่นบ่มีน้ำว่าซั่น บัดถ้าข่าวออกทีวีมีน้ำที่มีแต่ท่วมเบิ่งข่าวนะ
ท่วมเป็นบางหม่อง
เนาะ นี่นะครับนี่แม่ครัวฝีมือเอกนะครับมาจากสวรรณเขตนะครับแล้วก็แม่ครัวจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ คัดแต่คนหนุ่มที่สุดนะครับมาทำงานที่นี่นะครับนี่ <laughs> ตามที่หาได้นะครับหนุ่ม <laughs> แม่ครัวจากหนองบัวลำพูนะครับนี่ อยู่บ้านฟัก อึงสี่อยู่หมดเลยนี่ เออนะครับคุณโยมสุภารัตน์แก้วดอนหันนะครับนี่ นะครับลาพ่อบ้านมาบวชที่วัดบ้านเก่าบ่อตลอดชีวิตนะครับนี่ <laughs> โยมรัตดานี่บวชตลอดชีวิตเลยบ่นี่ หือ
เอาสักสิบเก้าวันพอ
สิบเก้าวันสิบเก้าคืนเนาะ โอ้ย นะครับน่าจะเก้าเดือนนะครับ ถ้าพระเดชพระคุณหลวงตาจะบอกว่าให้เก้าเดือนนะครับนี่
มาใหม่ค่ะ จะไปทำงาน
นี่เพิ่นสิเตรียมไปหาดเพียงดินี่ บุญกองขน้อยหาดเพียง เด้อนะครับนี่กิจกรรมหลายอย่างนะครับที่วัดบ้านเก่าบ่อ อาศัยกำลังศรัทธาของญาติของโยมครูบาอาจารย์แม่ค้าแม่ชีนี่นะครับช่วยงานกันนะครับ แต่ละแผนกนะครับ
เกิดพระอาจารย์ทำบุญกับพระอาจารย์ยังไงคะใส่ซองอะ
ทำเขาวัดหรือเด้อ จะมือนั่นสิมาปักต้นไว้เฮ็ดต้นไว้สี่ต้น
ให้ปักต้นก็ได้นะคะ
แม่นจะไปปักต้นน้ำกันดู ตามกำลังศรัทธาแล้วเด้อ
มื้อไหนพระอาจารย์
มืออื่นมืออื่น
โดยโดย
นะครับใครมีเหรียญห้าเหรียญสิบเหรียญร้อยเหรียญพันเจาะใส่ได้เลยนะครับ ร่วมบุญถวายเข้าวัดนะครับนี่ประชาสัมพันธ์นะครับบุญวันเกิดพระมหาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับไม่รู้ใครนะครับ เด้อนะครับ
ดู สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อเจ้าค่ะ
นะครับ
เป็นลมโพลมไส้ไม่ที่แน่เด้อ
ไม่ โอ้วันนี้ได้พรจากแม่ชีเลยนะครับนี่ เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ที่จริงอยากจะจัดวันที่หนึ่งวันตรงวันเกิดนะครับแต่ว่าต้องเดินทางไปที่หาดแพงนะครับก็เลยจัดวันที่สามสิบเอ็ดนะครับนี่ เด้อนะครับ โอ้มาหลายได้ปีนี้ ญาติพี่น้องทั้งบ้านเกิดทั้งปะติวทั้งไดมานะครับส่งแต่ตัวแทนมาเป็นส่วนมากนะครับ <laughs> เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้มะละกอไม่รู้จะออกมารสชาติยังไงนะครับเพราะว่าแม่ครัว นะครับ ไอ้ตะมือใหม่นั่นนะครับเนี่ย ยัง
หนูพา แม่พามไปหาพระอาจารย์ตุ้มเมื่อวานเอาของไปถวายท่านก็เลยมาช้าค่ะเมื่อวาน
โอสาธุโอ้ยก็ได้ผู้ซอยดนแล้วไปซอยไปส่งวัน
เอา ท่านบอกว่าอยาก ฉันยากุซ่าก็เลยซื้อยากุซ่าไปถาด
อืมสาธุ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 
แล้วก็กาแฟนู่นนั่นนี่ไป เลยมาสาย
โอ้ยกันหูจักกันถึงกสิบ่ได้อาศัยว่าหั่น หนึ่งสองสามสี่ห้าพระอาจารย์มหาวิรัตวิรัตโนนะครับ กำลังเตรียมน้ำปนะนะครับไว้รอต้อนรับคณะสงฆ์และญาติโยมจากคุ้มวัดพิษโสภารามนะครับที่จะเดินทางมา ทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่อวันนี้นะครับนี่ ถวายภัตตาหารเพลนะครับ อาจารย์ครับ รับเมตตาจากคนทุกคนยากเลยครับนี่
อะไรครับ
ขอร่วมบุญด้วยครับสามร้อยบาทครับงัดคักแต่ละเบิดได้ซ้ำนี้เลยครับ สาธุอนุโมทนาเด้อนะครับ
นี่เนาะครับเนาะ
<laughs> ขอร่วมบุญน้ำปานะด้วยชีวิตจะได้หวานชื่นเหมือนพระอาจารย์นะครับนี่